เอ๊ะต้นนี้หยังเนาะนี่เนาะ อันเป็นนั่นเป็นกลมๆเนาะ ต้นนี้หยังเนาะนี่เนาะ โอ้ว่าท่านสวัสดีอยู่เอาสวัสดีเฮาสองคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะประเด็นออกมาย่างอั่น เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งบรรยากาศนำกัน ต้นนี้หยังเนาะนี่เนาะบ่รู้จักต้นไม้ต้นไรอันนี้เนาะ ไป ซอยนี้บ่ค่อยมีต้นไม้เนาะ โอ้นี่มีกระถางหนึ่งอีก
อันเดียวกันนะคะ
เออ อืมหนอมันมีคือตัววาอีหลีตัวนี้แหม
ที่นอน
อืมมีหน่อนำ เออต้นนี้หยังคืองามดีแท้วะ เนาะ
อืม
เออ ต้นนี้หยังคืองามดีแท้ กลมอุดรูดอีหลีดดีแท้ บ่จักต้นมัน พุ่น ทางด่วน อันรถไฟฟ้า อุ้ยหมาไม่เป็นตาหายเนาะ เป็นตาหายคักหายแน่ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืนเด้อค่ะเด้อ อันหกโมงตัวเนาะใกล้สิทุ่มหนึ่งไปก่อน อือ ใกล้ทุ่มหนึ่งไปก่อน
ย่างไปคลองประปาบ่
ฮะ
เดินไปคลองประปาไหม
ไปย่านย่านรถเอาโอ๊ย
เปิดนาย
ย่านรถย่านรถนะเผา
เดินไปทางนี้เดินไปทางนี้
ขาบ่ดี เออไปทางนี้อยู่แต่ว่ารถมาย่านรถ ใหญ่หัวเข้าบ่ดีใหญ่ย่านใหญ่ล้มยามข้ามทางใหญ่ว่ามันมั่นใจ โอ้ขอบคุณค่ะเออเขาชะลอให้